สวัสดีค่ะ ทักทาย ทักทายในช่วงค่ำเหมือนเดิมนะคะ เช่นเคยกับพวกเราทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะคะ
ค่ะ
วันนี้เขาขึ้นเลทมากประมาณครึ่งชั่วโมง
แมนค่ะเลทมานิดนึงนะคะ สวัสดีทักทายพี่น้องนะคะทางบ้านดำแล้วก็บ้านแดงด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
พี่น้องเขามาแล้ว รายงานเตือรายงานตัว
เอาเพลงมาหันลองไหมบ่เพลงที่ลองไปว่าหันนะเอาว่าหันซ้อมไปซื้อบ่โอเคจ้ะห่วยก็นึกว่าให้ลองเลยเนาะ
ชิค จ้า ทักทายพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะพวกเราทีมงานรถแห่เจริญศิลป์มื้อนี้พิเศษมาครบทีมแล้วมื้อนี้อาจารย์จอดมือกองเข้ากันมาแล้วครบทีมนะคะ
แม่ค่ะ วันนี้ครบทีมนะคะ ทีมงานโรงเรียนเจริญศิลป์เฮา
จ้า
ปกตินี่ให้อาจารย์เชิญตีกลองให้
แมนค่ะ แต่ว่าวันนี้พร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยว รอท่านผู้ชมเข้ามาก่อน
รอพี่รอน้องเนาะ
เสียงเป็นยังไงบ้างคะ เสียงชัดภาพชัดไหมเนาะ
ภาพชัดเจนบอเสียงชัดเจนบอพี่น้อง สวัสดีแม่คำกองนะคะแม่วิลาวันแม่กุหลาบทางบ้านแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวเบิ้งคอมเมนต์ทางบ้านดำก่อน
ปันดำกับมาเลยเนาะ
บ้านบ้านดำยังบ่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกันในเด้อค่ะเด้อพี่น้องเขาเสด็จเขามาเบิ่งหลายๆนะคะ
ไปแช่ก่อนไปแช่ก่อนอยู่กับพวกเรานะคะในต้นชั่วโมงสองสาวค่ะน้องอุ้มแล้วก็น้องน้ำตาลวันนี้ คนสวยเขาบอกว่าให้ออกก่อนนะวันนี้นะ
ฮะ
คนสวยออกหน้าจอก่อนออกไล่ก่อนวันนี้
ดี กดแชร์ก่อน
จ้ะ
เขาต้องคิดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้
เฮ็ดเป็นตัวอย่างเหรอเด้อค่ะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าเสียงเป็นจังไดแน่ภาพชัดเจนไหมคะเสียงดนตรีดังบอเสียงไม่ดังบออ่าแป๊บหนึ่งนะคะเช็คระบบแป๊บหนึ่งบ้านแดงไม่เข้าค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วล่ะมามาตัวน้องแน่นอน เอินเอาแล้วนี่
มาเด้อฟุกเอ้ย
เอินใช่มหนึ่ง
เอิ้นใจหมอหนึ่งละมาเด้อ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปไปไป
คุณนะ
มาหอดแล้ว ว่าสิเปิดตัวให้
เอาเพิ่นขึ้นมา
เอาน้ำตาลเปิดตัวให้ไอ้
เสียงเบาจ้าว่าสั่น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
จ้ะ
มื้อนี้กะ เลยเวลามาสามสิบนาทีมื้อนี้เฮากะเดี๋ยวสิเลทเวลาให้พี่น้องจนฮอดตีสามครึ่งครับพี่น้อง
ตัวเรียนผู้เดียวโลดเด้อหอดปานนั่นน่ะ
ค่ะ
เอา เฮาบ่ได้เล่นหกชั่วโมงติ
แม่บัวลองบอกว่าเสียง
อืม
เสียงเบาจ้า
เบา
ครับผม
เมียเสงี่ยมสวัสดีค่ะ
เสียง ทางไหนเบาทางหลังแดงเบา ฮะ ทางใดหลังแดงหรือว่าหลังใด อ๋อ
เอา คุณแม่เอาเสียงโทรศัพท์ขึ้นให้สุดเลยนะคะ
เพราะว่าทางทางนี้เช็คอ่าโอเคอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แม่แม่ทางอื่นเลยค่ะปลายทางที่อื่นเป็นยังไงบ้างเนาะสวัสดีจ้าลูกๆทีมงานเจริญศิลป์ทุกคนสวัสดีค่ะ
ทางนี้ก็ดันสุดแล้วคือกันครับพี่น้อง
ค่ะ เสียงดีดังอยู่นะเสียงคือดังอยู่นะโอเคค่ะอ่ะ น่าจะโอเคเอ้าพี่น้องอ้วนบอกว่าเสียงเบาว่าสันลองเอาเสียงขึ้นให้เบิ้งเนี่ยค่ะ ลองเอาเสียงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ผู้ลางคนก็ว่าเสียงดังดีอยู่ผู้ลางคนก็ว่าเสียงเสียงเบา
อาจจะเป็นที่ปลายทางหรือเปล่าคะแต่ว่าตอนนี้ทางนี้เช็คระบบโอเคแล้วนะคะ
อยากอยู่เงียบๆ
เอ้าพี่น้องทักทายกันถาเด้อค่ะเด้อ
ปื้มลิ้นคือปจี
นี่ไงนี่ สวัสดีทีมงานรถแห่เจริญศิลป์สวัสดีแม่เสงี่ยมค่ะแม่คำกองพี่ศิริลักษณ์ พี่น้องหมูอ้วนด้วยสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งบ้านแดงเบิร์ดสุขุสุขคนนะคะ
ห่วย โอ้ยยังละร้อยมากบัด ห่วย
คือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องสามารถขอเพลงแนะนำ ผลงานเพลงเขามาได้ค่ะ
อ่ะ
ช่วงแรก
อยู่ในช่วง
กับพวกเรา
เช็คเสียงลองเศร้าครับพี่น้องครับผมผลงานเพลงแรกๆกับผลงานเพลงซาฝากตอนพี่น้องในช่วงแรกๆครับผม
จ้ะ
ส่งตองให้กับ นักร้องสาวประจำทีมงานของเรานะครับ
มาค่ะเจ็บที่จริงใจค่ะทักทายพี่น้องเฮาสะก่อนนะคะให้พี่น้องได้ฟังเสียงเศร้าเสียงดนตรีเสียงร้อง
ระหว่างนี้ฟังเพลงไปพี่น้องกับคอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อค่ะ
อ่ะพร้อมเราขึ้นเลยค่ะอาจารย์ ไปกันต่อกับพี่อุ้มเลยก็แล้วกันค่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะผลงานเพลงเก่าๆจากคุณแม่ดอกรักดวงมาลา ลองซอยกันได้เด้อ
ผลงานเพลงซาในช่วงแรกๆกับพี่น้องครับผมจากมนแคนสักหนึ่งผลงานเพลงฝากตอนพี่น้องครับผมตอนพิเศษพี่น้องและกันนะครับเด้อ
ค่ะ
เพลงช้าอีกหนึ่งเพลงก็แล้วกันค่ะ
อ่ะ
อยากอยู่เงียบๆมันบอจะแนมเห็นบอใช่ไหม
อ๋อ
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคนนะคะผลงานเพลง ก็ก็จากคุณแม่สิริพรอภัยพงษ์เด้
ครับผม
อ
ค่ะ
สวัสดีแม่แก้วบัวสายด้วยค่ะ
บรรยากาศช่วงหัวค่ำค่ะต้นชั่วโมงแบบนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อด้วยผลงานเพลงช้าๆเรื่อยๆแล้วกันนะค
ค่ะ
ครับ
ะ ขอบคุณไอซ์ไซน์น้ำเด้
โอเค
อนี่
ใจที่สุดเหงา ให้รักเราไม่ผูกพุง ให้ จะรอวันนั้นเพื่อพบกันที่ไหนก็ได้ เงียบเงียบห่างเขาห่างไกล แล้วให้หัวใจคุย กัน สวัสดีเจ๊ปอด้วยนะคะ ผ่านไปนะคะสำหรับในนี้ผลงานเพลงค่ะสี่ผลงานเพลงนะคะ
ครับผม
ให้พี่น้องเดี๋ยวฟังยาวๆ
ผลงาน ผลงานเพลงชาชาจึกชึกนะครับอืม
จ้า ชิงชิงกับชิงชิง
ครับ
เนี่ยโอ้
<laughs>
รุ่นปันนั่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
พ่อบอกว่าลุ้นมากๆเลย
ลุ้นอะไรคะ
กลัวไม่ปานเข้ามา
อ๋อ
อืม
สวัสดีทางบ้านดำด้วยนะคะ
เดี๋ยวพักอ่านคอมเมนต์กันสักครู่แล้วกันนะคะในช่วงนี้
ว่าว่าแม่นเขามาเราบ่นั่น
ใส่ไหลอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
จักละ
คนบางคนบ่อาบน้ำพนะผู้ใดอีก
ผู้ใดเนาะค่ะเพิ่นก็หู
จาก ขอเพลงแก้บนหน่อยครับ ใครอยู่ ก่อนคนนอกใจจดหรือยังคะ
ยังค่ะกอดคนนอกใจ
เดี๋ยวจดไว้เรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงที่ขอขึ้นมาครับพี่น้องครับ
ค่ะ ก็ใส่หนี้ใส่สินกันไปเรื่อย
ค่ะ
อ่า
ๆขายก้อยกับมาบ่
อ่าใจเย็นๆนะครับพี่น้องครับผมอ่า
โอ้โห
หัวหน้าทีมงานเพิ่นกำลัง อ่า เบื้องเบื้องหลังให้อยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามานะครับพี่น้องครับผม
อืม
ใจเย็นๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สักครู่สักครู่ครับพี่น้องครับ
สวัสดี คนที่เข้ามาใหม่ด้วยก็แล้วกันค่ะเข้ามาแล้วกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะขอเพลงกันเข้ามาได้ค่ะ นี่
แม่นวันนี้ไม่กีตาร์สองคนนะครับพี่น้อง
มีอ้วนผอมจอมซนนะคะ ฮะ
ฮะ
อืม
ผู้สาม
สามกับไผ่ กีตาร์เบสโอ้
อืม
โอ้เขาว่าเขาว่ากีตาร์ซื่อๆแหม
โห
อืม
อาจารย์เฉินก็อยากเป็นมือกีตาร์
อืม
อืมฮึ ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง
ทักทายนะคะ
ปรับ เสียงให้อ๋อ
สำหรับของขวัญกำลังใจอ้วนจ้า
โอ้ อ้วนจ้า
โอ้ยเพิ่นมักปื้มเพิ่นมักปื้ม
นี่
เพิ่นมักจัดปื้ม
โอ้ยสุดยอดใช่ปะ
อาจารย์ปื้มซาวของเรา
แม่
จานปื้ม
เอ้ยเขินนั่นน่ะเขินนั่นน่ะ
งานคนน่ะยิ้มเปื่อยๆอยู่อาจารย์ปื้ม
ฮะ
<laughs>
อยากเห็นหน้าคนว่าคิดฮอด
อ่าหลายผลงานเพลงสร้างจองกันของมาบ่ว่าสิเป็นแก้บนกอดคนนองใจขายก้อยค้อยอายอยากเห็นหน้า คนมาคิดฮอด
อันใดก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
อยากเห็นหน้าเด้ผู้ใดน้อว่าคิดฮอดน้อ
อาจารย์
มีแต่เพลงหา
อ่าขอบคุณนะคะ
เขินแบบน่ารัก
มีแต่เพลงเกี่ยวกับชีวิตทั้งนั้นเลย
ชีวิตนักร้องบ่คะ
อืมชีวิตคนขอ
โอ้
เมื่อ พี่มัดที่ถามว่ามือกองโสดบ่
นี
ปวด
เอ๊ะ
่ว่าแต่มากขายออกโหลดได้เดี๋ยวนี้
เออ
เขิน
ขายขายดีแห้งมือกองเฮาอาจารย์จอดนะคะ
นั่นนั่นอมยิ้มพุ่นพุ่นพุ่น
เขินแบบน่ารักว่าซั่น
เอ๊ะ คักคัก
เพิ่นว่าอาจารย์ปื้มนี่เขินแบบน่ารัก
พุ่นอาจารย์โอมกับพ่ออาจารย์โอมบัดที่นี่
อืม
แต่ละคน
เออเบิ่งบอลหลายโพด
บักลาครับกับมา
เป็นไดพี่น้องได้เบิ่งหมอนทองบ่
มือขึ้นเจ้าขอบักลาหน่อยมือนี้เจ้าขอบักลาครับเจ้าขึ้นมักแต่บักลาแถยาย
แสดงว่ามักแต่งตาบักน้อย
อ่ะโอเคค่ะพี่น้อง ขายก้อย ขาจนสิ้นเป็นไฟเหลือแต่หัวใจ ที่กลาย บูดแล้ว จบ
โอ้
ที่เราเบาที่สุดบอกว่าหัวจนเจ็บท้องเมื่อคืน
ฮะ
<laughs> เพราะเป็นกันน่ะล่ะ
แสดงว่าเพิ่นได้เบื้องไล่มือขึ้น
แม่ค่ะ
มือนี้ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อีหยัง
เมื่อ
ปกติบ่
เมื่อคืนเพิ่นเก่งแห้งเลยอยู่ซื่อก็ขึ้นมา
งงมาก
มาจังใดเราบ่ฮู้เลย มาแบบบ่ฮู้โตพร้อมอยู่ซื่อก็บึ้บขึ้นมาบัดนี้
อืม
เออ
ตกใจมากเลย
ห่วย ได้ยินได้ยินแต่พอขึ้นเราห้องขึ้นว้ายเมียข่อยเท่านั้นว่า
ห่วย เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาคุ้มอันมาคุ้มพญาเขมันวาจั่งซี่
อืม อืม
จ้ะ
บ่
แล้วมีการบอกว่าผู้อื่นมาต้องไล่ร้องเพลงดอกอันเฮาคุยกันจังซี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่
มีการกำกับพร้อม
ว่า คือว่าจังสั่นเนาะบัด
เพิ่นบอกว่าคันมาอีกมือนี้บันเทิงแน่ๆเอ้า
อืม
อย่าไปถามหาเพิ่นเลย
อืม
พี่อุ้ม
<laughs> เอออย่าเอิ้นเพิ่นเด้อติ
โอ้ บ่เป็นหยังครับผมพอ
อืม
อันพอผมบอกคนไปเบิดทุกสองทางแล้วพี่น้อง
แมนบบู
แม่นบ่ค่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่นครับผมพี่น้องครับ
แม่นบอกเราสองหนึ่งแล้วก็สิมีสองไม้คือเก่า
พี่อุ้มร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง
โอเคครับ
ก่อนคนนอกใจเนาะตามคำขอ
เอียง
กอดคนต้องใจตามคำขอ
อุ้ย
เรามารับงานแทน เรามารับงานแทนไอ้เขมมาสั่น ขออย่ามาเด้อหัวจะปวดว่า ไปใส่ไปใส่นั่นโอ้
ผุนโอ้ยแต่เป็นเพิ่นเนาะ
เอาโอ้ยอาจารย์ปื้มไปใส่เฝ้ามาเด้อ
เออ
ห่วย
เฝ้ามาเด้อค่ะ
แล้วมานั่งดีดกีตาร์อยู่ข้างหน้าอยู่ดอกเดี๋ยวนี้
อืม
มีคนกินฮอดเด้
อืม
บอได้บอนะเจปอ มีเงินเปย์น้องเขาปะล่ะ
ไอ
ไปพี่น้อง ฟังเพลงต่อก่อนคนนอกใจตามคำขอก็แล้วกันค่ะ
ครับผม